เกิดเหตุคนร้ายตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ตามหอพักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าทั้งสองคดีคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มขบวนการเดียวกันครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่ผู้ต้องสงสัย2คนกำลังขโมยรถจักรยานยนต์ภายในหอพักแห่งหนึ่งที่ชุมชนมหาชัยอำเภอเมืองนครราชสีมา จากภาพจะเห็นว่ามีผู้ต้องสงสัยอยู่2คนแต่งกายมิดชิดสวมหน้ากากอนามัยเพื่อปิดบังใบหน้าเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านในซึ่งต่อมาผู้เสียหายได้นำหลักฐานไปแจ้งความเพื่อให้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุและนำไปโพสต์ในกลุ่มข่าวคนโคราชบ้านเองเพื่อให้แจ้งเบาะแส จากนั้นไม่กี่วันก็มีผู้เสียหายอีกคนได้นำภาพการก่อเหตุในลักษณะเดียวกันมาเผยแพร่ในสังคมออนไลน์อีกครั้งและสถานที่เกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากจุดแรกรวมทั้งวิธีการยี่ห้อรถยนต์และก็ลักษณะผู้ก่อเหตุคล้ายกันจึงเชื่อว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันเบื้องต้นผู้เสียหายมีการเรียกร้องให้ตำรวจเร่งแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดและพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุรวมถึงให้สังคมออนไลน์แจ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์เพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มครับ